วิธีเซตระบบในงานจัดซื้อมันไม่ยากค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกคุณ งานอะไรที่มันทำซ้ำๆนั่นแหละ คุณควรจะเอามาเซตแล้วเซตยังไงอ่ะให้มันเป็นระบบก็ฟอร์มไง set ฟอร์มให้มันเป็น standard เลย คุณต้องดูซิว่าในจัดซื้อมีอะไรที่มันทำซ้ำๆๆๆแล้วมันต้องใช้เวลาในการทำอันนั้นแหละเอามาทำฟอร์ม ยกตัวอย่างเช่น ประเมินผู้ขายรายใหม่ ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำเป็นฟอร์ม คุณต้องใช้เวลามากในการเขียนทุกครั้ง อันนี้แหละค่ะ ต้องเอามาทำฟอร์ม อย่างเช่นตารางการเปรียบเทียบราคา เฮ้ย ถ้าคุณมาคิดเองทุกครั้ง มันจะต้องเทียบเรื่องอะไรมั่งวะ คุณ set standard สิว่ามันจะต้องมีเทียบเรื่องอะไรบ้าง คือตอนนี้ถ้าคุณไม่รู้ในงานจัดซื้อมีกี่ฟอร์มนะ ครูบอกให้คุณได้เลย มันมี สิบห้า ฟอร์ม จริงๆมันก็ไม่ถือว่าเป็นฟอร์มซะทีเดียวในบางฟอร์ม อย่างเช่นสัญญาซื้อขายอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นฟอร์มเนาะ เพราะมันก็จะต้องมีเปลี่ยนข้อมูลชื่อผู้ขายอะไรเงี้ย แต่จริงๆ pattern เป็นเหมือนกัน ไอ้พวกนี้แหละที่มันทำซ้ำๆเดิมๆนี่แหละค่ะ ให้คุณมา set standard มันซะ มันจะได้ง่าย อันนี้คือหนึ่งของการเซตระบบจัดซื้อ อย่าตกม้าตายนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นั่งมองงานอะไรที่มันทำซ้ำๆให้คุณมาเซต เป็นฟอร์มซะ มันจะได้ง่าย แล้วถ้าคุณคิดไม่ออกว่าเฮ้ยครูในงานจัดซื้อมันต้องมีฟอร์มอะไรวะที่มันจะต้องใช้ คือคุณอะเข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ คุณจะรู้ทั้งวิธีคิดวิธีทำ แต่ถ้าคุณอยากจะเอาไปลงมือทำเอง แค่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไกด์มันเป็นยังไง คุณไปอ่านหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ หรือไปฟังหนังสือเสียงครูเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ ซึ่งราคามันยังย่อมเยาวอยู่เนาะ ก็คือถ้าเป็นหนังสือเสียงครูก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท แต่ถ้าเป็นหนังสือคือ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทตอนนี้ แต่ถ้าคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างราคามันก็จะมากกว่านั้น เพราะว่ามันให้ตามมูลค่าที่ครูใส่ไปในนั้น คนที่เรียนในนั้นบอกครูทุกคนว่าโคตรคุ้ม แค่ได้ฟอร์มไปใช้ก็คุ้มมากๆแล้ว คือถ้าคุณอยากจะพัฒนาอยากจะเซตระบบในงานจัดซื้อให้เป็นมาตรฐานใน ไอ เอส โอ หรือว่าบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ให้คุณเข้าไปเอาความรู้ซะ ถึงบริษัทคุณจะยังไม่มีเซตระบบอะไรก็ตาม ถ้าบริษัทมีระบบที่ดี คนทำงานก็ทำง่ายขึ้น คุณจะได้เนื้องานมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะ แต่ในคลิปนี้ครูจะบอกคุณว่าการที่คุณจะเซตระบบงานจัดซื้อที่มันจับต้องได้เห็นภาพชัดเลยนั่นคือฟอร์ม คุณต้องเอางานที่มันทำซ้ำๆแล้วมันต้องใช้เวลาพวกนี้เอามา set standard ซะ set standard ในที่นี้คือพวกฟอร์มทั้งหลาย พวกตารางทั้งหลายที่มันจะต้องใช้ดูในครั้งต่อๆไปเอาอะไรมาหยอดแล้วมันก็เอาไป present นำเสนอได้เลย เนี่ยค่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลย ถ้าจะทำระบบ ยังไงก็เรียนรู้อย่างที่ครูบอก เพราะสิ่งนี้มันทำให้คุณเติบโตจริงๆ ครูการันตี คุณเรียนรู้และเอาไปลงมือทำยังไงมันก็เกิดผล ครูขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ